ครสั้น FC เรื่อง ยาดีแม่มดบอก ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ โอ้ยฉันทำงานไม่ได้อีกแล้ว แฟนก็ต้องส่งให้ไปทำงาน เพราะฉันเดินไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ทำไงดี <laughs> เอ้ยทำไงดีเนี่ย โอ้ฉันลืมบอกไป ฉันเป็นช่างไม้ แล้วฉันก็ไปตัดไม้ให้คนหนึ่ง ฉันอะไปตัดไม้ให้ แบบพี่คนหนึ่งอะเขาจ้างฉัน แล้วไปทำเต็นท์ทำไม้เต็นท์ให้ แล้วฉันก็ไปเด็ดไม้ที่ ต้นไม้แบบเป็นเด็ดไม้แบบใหญ่ๆเลยนะ แล้วก็ หักแล้วก็แบบ ไปสูงๆเลยอะแล้วฉันก็ตกลงมาโคตรเจ็บขาเลยเนี่ย แบบมันขามันโคตรตึงอะแบบ เหมือนเดินอะไรไม่ได้แล้วอะทุกคนในช่างไม้ก็เดินมาเห็นหมดเลย หมอบอกว่าให้ฉันหยุดงาน2 เดือนเลย เงินก็ไม่ค่อยจะมี เฮ้ย พ่อไม่ต้องเสียใจนะ หนูจะดูแลพ่อเอง ขอบคุณจ้ะลูก <laughs> เอ้ย เช้าแล้วเหรอ โอ้ มารับโควิดหน่อยเป็นไง ลงไป โอเค เฮ้ย แม่มดอย่างฉันก็ต้องใส่แมสเลย เอ๊ะ นั่นอะไร บินไปสูงๆหน่อยเดี๋ยวเด็กมันตกใจ เฮ้ย เอ๊ะ นั่นอะไรน่ะ พ่อเมื่อไหร่จะมียารักษาแก้ปวดบ้างเนี่ย ถ้ามีเดี๋ยวหนูจะรีบวิ่งไปซื้อเลยเพราะโรงพยาบาลอยู่ใกล้ที่นี่มาก ไปซื้อแล้วนะ เอ๊ะ นั่น น้องคนนั้นนี่ ไปทักทายดีกว่า เอ๊ะ หนูเป็นอะไรเหรอ เอ๊ะ พี่คือใครอะน่ากลัวชะมัดเลยไม่น่าไว้ใจ ไม่ต้องสงสัยพี่คือแม่มดใจดี จะไว้ใจได้ยังไงพ่อสอนว่าไม่อนุญาตให้คุยกับคนแปลกหน้า ไม่ไม่ไม่ มาฟังพี่ก่อน โอเค ว่ามา เออ พี่อะให้หนูขอพรได้3 ข้อ เพราะหนูเป็นคนเก่งมากๆ โอเคไหม ได้ค่ะ ขอให้พ่อหนูหาย แล้วขอให้แม่หนู หยุดยากจนค่ะ แล้วก็ ขอให้ครอบครัวหนูอายุยืนยาวค่ะ ได้สิ เจ้า อยากทำแบบนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ โอเค ถ้างั้นให้พ่อของเธอหายปวดขา เอ๊ะ ทำไมรู้สึกแบบเดินได้นะไงไม่รู้เนี่ย อยากลองจังเลยแต่ต้องมีอะไรพิงหน่อยเนาะ เฮ้ย ฉันยืนได้ไม่กอด อุ้ยเดินได้แล้วกระโดดสิ เฮ้ยกระโดดได้แล้วยาฮูวิ่งล่ะเฮ้ยวิ่งได้แล้วถ้างั้นลองฝึกเดินก่อน ไม่ปวดขาแล้วว่ามันแบบสบายขามันเหมือนปกติแล้วว่า ขอบคุณค่ะ พี่คงพูดแค่หลอกหนูแหละมันไม่ใช่ความจริงหรอกเพราะพี่ไม่ใช่หมอ พี่พูดให้หนูมีความสุขแค่นั้นแหละหนูไม่เชื่อพี่หรอก เดี๋ยวได้รู้กัน ไม่มีวันเชื่อใคร เฮ้ย เฮ้ยพ่อ เฮ้ย พ่อยืนได้แล้วดีใจจังเลย พ่อหายแล้วเหรอ ใช่อยู่ดีๆพ่อก็หายมา ในใจ ว่าพี่เขาจะมีพรวิเศษจริงๆอ่ะ พี่คนไหนเหรอ นั่นน่ะเสื้อดำๆคนนั้นน่ะไม่รู้ว่าเป็นแม่มดหรือเปล่าแต่หนูดีใจสุดๆไปเลย รอฟังเลข 3 3 0 0เอ๊ะวันนี้ฉันซื้อลอตเตอรี่ไว้เอ๊ะเลขคุ้นๆนี่ อีกทีหนึ่ง3 0 0 8 9ถูกต้องค่ะฮะฉันถูกรางวัลที่หนึ่งรถพวกนี้ที่ฉันเช่ามาทั้งหมดเอาไปคืนดีกว่า อีฮู้ เดี๋ยวฉันต้องไปกองสลากแถวบ้านก่อนนะนั่น บริษัทใหญ่โตมโหฬารเลย1 ชั่วโมงผ่านไป ไปกลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวไป ดูแลลูกเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาก เฮ้ยคุณเดินได้แล้วเหรอเฮ้ยทำไมคุณมีเงินเยอะขนาดนี้เฮ้ยดีใจจังเลยวันอะไรเนี่ย โอ้ดีจังเลยอะ ไป เข้าบ้านกันเถอะจะได้ไม่ร้อนนะจ๊ะ ค่ะ เอ๊ะทำไมรู้สึกแข็งแรงยังไงไม่รู้อะแบบ เมื่อกี้เวียนหัวอยู่แล้วตอนนี้แบบ แบบเปิดใจมาเลยอะแบบเปิดสว่างมาเลยอะแบบ เปิดตามาเลยแบบเปิดไปเลยอะมันแบบ โรแมนติกมากเลยป้าแคทตี้ ยี ยี ไป ไปเถอะ ร้อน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 เหลือเกิน กินข้าวกันจ้า เดี๋ยวไปทำกับข้าวก่อน เอาเงินไปซื้อกับข้าวมาตั้งเยอะแยะเลย ถ้างั้นหนูนั่งดูทีวีไปแล้วนะ ตอนนี้แม่มีเน็ตใช้แล้วนะจ๊ะ แม่หนูขอดูช่องเกมซากุระเลิฟโรบ็อกได้ไหม ได้สิจ๊ะ อ่ะ เปิดแล้ว โอ้ย ไปเถอะคุณ คุณไปนอนพักเถอะ ไหนๆ คุณก็เพิ่งหายแล้ว ถ้างั้นถ้าฉันทำกับข้าวเสร็จ เดี๋ยวฉันจะพาคุณมานะ ไม่เป็นไร ผมเดินได้แล้ว ดีจังเลยนะเนี่ย เฮ้ย ทำไมลูกๆ ทำไมถึงแบบพวกเราดวงดีขนาดนี้เนี่ย ใช่ค่ะแม่ หนูว่านะ อาจจะเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเราก็ได้ ต้นไม้สีชมพูที่ซื้อมาแพงกว่า 300 ปี มันอร่อยมากๆ เลย เฮ้ย ขอให้มีความสุขแบบนี้ตลอดไปนะเนี่ย หลังกินข้าวเสร็จ เฮ้ย ออกไปขอบคุณต้นไม้ดีกว่า เอ๊ะ นั่นบ้านแม่มดนี่ น่าจะใช่ แม่อาบน้ำอยู่นี่ ตรงนี้ดีกว่า เฮ้อ อยากสูดอากาศข้างนอกบ้าน เอ๊ะ เด็กคนนี้มารอที่ต้นไม้ฉันทำไมน่ะ ถ้างั้นลงไปก่อน ชึบ ว่าไงจ้า สุดสวย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ ที่ให้พรของหนู และให้พรครอบครัวของหนู และให้ครอบครัวหนูมีอายุยืนยาว มีความสุข มีเงินใช้ตลอด แต่หนูต้องสัญญากับพี่นะ ว่าหนูจะเป็นเด็กดี ได้ค่ะ หนูรับปากค่ะ บายบายจ้า บายบายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะ จริงๆ แล้วฉันคือแม่ของเขา บาย